เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบเก้านาฬิกาสี่นาทีคุณหญิงสุดารัตน์เผยเตรียมเปิดสาขาพรรคไทยสร้างไทยและรับสมาชิกให้ทันเปิดประชุมใหญ่นัดแรกคาดทุกอย่างเสร็จภายในเดือนเมษายนนี้ส่วนจะเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่ต้องรอที่ประชุมพิจารณา สิบเก้านาฬิกาสิบแปดนาทีวัคซีนโควิด ห้าหมื่น โดสถึงภูเก็ตแล้วขณะจังหวัดเตรียมแผนฉีดล็อตแรกให้เสร็จสิ้นก่อนสงกรานต์ สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีจังหวัดนราธิวาสผู้บัญชาการทหารเรือชมการฝึกยุทธการสะเทินน้ำสะเทินบกแสดงศักยภาพทางทหารภายใต้รหัสปฏิบัติการยุทธการพิทักษ์ด้ามขวาน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีภาดาวอนรัฐเร่งติดตามความคืบหน้ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าขับเคลื่อนประเทศหลังบอร์ด อี วี กำหนดเป้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชี้เป็นขุมพลังใหม่ของเศรษฐกิจพร้อมแนะสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนหันมาใช้ล่าสุด สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีแม่ทัพภาคที่สี่ย้ำมาตรการเชิงรุกบูรณาการกำลังคุมเข้มพื้นที่สร้างความมั่นใจปลอดภัยสูงสุดช่วงรอมฎอน เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup